24ชั่วโมงใน Blox fruits เอาเลยนะครับแล้วจะเป็นอะไรเดี๋ยวเสียง <laughs> เอาแล้วนะคะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะวันนี้อยู่ผมเด่นในครับคนดีคนเดิมใช่ไหมครับ ฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ที่แบบ Blox fruits การเริ่มต้นใหม่ 24 ชั่วโมงใน Blox fruits กันนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องมาเลือก อะไรนะทีมก่อนเนาะผมขอเลือกโจรสลัดคนเร็วๆอย่างเราก็ต้องเลือกโจรสลัดกันอยู่แล้วนะฮะ <laughs> โอ้ผมได้เผ่าเงือกใช่ไหมมนุษย์เงือก ดีจริงๆดีงามสวยงาม เดินแบบ มิดด็อกเตอร์มันชื่ออะไรวะ <laughs> ช่างเลยก่อนอื่นนะคะเราขอไปรับ quest กันก่อน ไปรับไอ้ แป๊บแป๊บ รับเลยนะคะรับอยู่รับมีดให้คมไม่ใช่แล้วเลย <laughs> เอาละนะคะก็ต่อยไปต่อยเอ้ยมาดีเฟ มาดีมาดีมาดีเออมวยไทยนะมวยไทยเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณให้ไม่ใช่ละ เอ้าเงียบทำไม ขอโทษ <laughs> อ่ะต่อเลยต่อยต่อยปึ๊บปื๊บหมัด1 2 3เอานับ1 2 3 4 5โอ้โห5หมัดตายเลยนะฮะหรือเปล่าวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โดแล้วก็10หมัดนะคะตายผมเก่งจริงๆเลยก่อนอื่นนะอะไรนะอัพสัตว์แปดอัพไหมอัพไม่อัพดีกว่านะคะเก็บไว้ดีเปล่าวะเพราะว่าเก็บไว้ อะไรวะนั่น อะไรนะเรามาฟาร์มกันดีกว่า <laughs> เอาเงียบเอาฟานเอ้ยต่อยต่อยต่อยหมัดสองหมัดหมัดสามหมัดหมัดสี่หมัด ไม่ใช่แหละ <laughs> ต่อย ต่อยต่อยต่อยหมัดสองหมัด ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยมันมีมีดปะวะจะเอามาแทงไอ้ ต่อยต่อย ต่อย ต่อยทำไมขอดูผลก่อนแล้วกัน ชืบมาฟาร์มเวลกันต่อเลยนะฮะ <sighs> เดินโง่แล้วก็มา เอาลืมกดหมัด รอหน่อยแล้วกัน ฮะ รอไม่ติด ต่อย มาทางนี้แล้วก็ต่อย แล้วก็มาทางนี้แล้วก็ต่อย แล้วมาทางนี้อ๋อแล้วก็ ต่อยมาดิมาดิโอ้ยโดนลุมโดนลุมกระทืบใครก็ได้ช่วยกูด้วย อะไรวะ <laughs> อะไรวะมันอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ปัญญาอ่อน และหลังจากนั้นผมก็ฟาร์มต่อไปจนเลเวล10เป็นช่างน่าเบื่อซะจริงเลย ดูเหมือนว่าจะลืมซื้อดาบนะ <laughs> ผมก็เลยมาซื้อดาบคัตลาสโอเค กดซื้อไปเลยซื้อปั๊มโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเกาะลิงกันนะฮะ อีกแล้ว เอาละนะข้ามาถึง เกาะลิงกันแล้วหรือว่า Jungle is Island โอเค ก่อนอื่นเรามารับ quest กันก่อนเลยนะ ผมรู้ที่รับ quest อยู่ โอเค ได้เวลาขึ้นไป แบบ ซูมสัก เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรผ่านตา หน้าตาแปลกๆ ขี้ใครเนี่ย ใครมาขี้ไว้เนี่ย อ๋อผล นี่ผลดากเหรอผลดากว่าวผลดาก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 เกเกให้กินเลยอ่ะ eating food ได้ผลดากแล้วว้าวดากเหรอ การออกเสียงสุด โอเค ไป เรามา รับ quest กันต่อแล้วเป็นอะไร กันต่อเลยเฮ้ยแล้วหลังจากนั้นนะ ผมก็จะฟาร์มไปจนกว่าจะเวล15โอเค ไปเรามาฟาร์มกันต่อเลย ผ่านไปนั่งหลายเอาไอเวนี่เอ้ย เฮ้ยนี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ยอมตัดไปตอนเวล15โอเค ช่างน่าเบื่อจริงๆเลย พวกรังแกผู้เล่นใหม่นะน่าเอารหัสหลักมาตบ เอ๊ะเดี๋ยวเรียกน้องรักกูมาตบดีกว่าฮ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 ่าไม่ดีไม่ดีมันไม่ดีโอเคไปเดี๋ยวตัดภาพตอนได้ฟาร์มเย้ผมได้ฟาร์มอย่างสันติสุขตอนนี้ก็เรื่อง12แล้ว up stat แบบ โอเคเรามาตีบรรพบุรุษของเรากันต่อเลยนะจนกว่าจะเวล15โอเคไป เย้เวล13แล้วเอ้ย14เอ้ย15อ้าวเฮ้ย โอเคทีนี้พวกลิงกังมันก็จะตีผมไม่เข้าแล้วหรือเปล่าวะโอเคช่างมันเถอะโอเคเราไปฟาร์มกันต่อเลยโอเคโอเคแล้วโอเคทำไมหลายรอบเนี่ยโอเคไปโอเคอีกแล้วโอเคอ่ะ โอเคเรามาฟาร์มกันต่อเลย ฮ่า ฮ่าพูด รัวนี่น่าเบื่อจริงๆเลยนะ โอเค ลิงกังตีเราไม่เข้าทีนี้เราก็จะฟาร์มได้แบบง่ายๆแบบโคตร เจ็บคอโคตรละ easy เลยนะครับผมแล้วจะ <coughs> แล้วจุดๆนี้ พอฮะ แล้วหลังจากนี้ผมก็ รู้สึกจะอยู่แบบอย่างสันติสุข สงบสุข สุขสุข สุขาอนามัย อมิตตพุทธนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเพียง เอาละก่อนอื่นเลยนะที่จัดภาพมาตอนนี้เพราะผมจะใส่โค้ดโอเค ได้เวลาใส่โค้ดกันแล้วนะฮะ จะได้ฟาร์มเร็วๆ เอาละนะ ผมก็ใส่โค้ดเสร็จละ โอเค เราไปฟาร์มกันเถอะนะ เดี๋ยวนะ ตัวผมเหมือนลืมอะไร เฮ้ย มึงลืมอะไรเปล่า เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย ไปละ มันไปละ มันไปละ มันรีบเลย มันรีบเลย มันรีบเกิน อ้าว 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 ทำไมเร่ง speed วะ เอ้ย เร่ง speed ทำไมนะ ช่างเถอะ เร่งเร่งไป เพราะยังไงผมก็ไม่สนอะไรอยู่แล้ว แล้วจังหวะนี้ผมก็เวล24แล้ว ผมสามารถรับ quest ตีบอสได้แล้ว เพราะฉะนั้นผมได้เวลาไปตีบอสแล้วนะ Gorilla King นั่นก็คือ Gorilla King เดี๋ยวเขา quest มีอยู่ว่า Defend the Gorilla King ก็คือ ฆ่าราชากอริลลาใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นเราไปตีกันเลยฮ่าเย่เย่เย่ โอเค ในฐานะที่ผมเป็นเผ่าเงือก ผมก็เลยว่ายน้ำได้ <coughs> เผ่าเงือกมันดีนะ โอเคไป Gorilla King ไง อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันตียาก เพราะฉะนั้นผมได้เวลาเร่ง speed อีกแล้ว Fast travel เอาละนะ ใกล้ตายแล้ว ขอปิดฉากด้วย พุ่งชน แฮ่ๆตายแล้ว เวล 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 โอ้ ขาดอีกหนึ่งเวล ไอเวนอะไร โอเค ได้เวลา fast travel ตีลิง อ้าว ตีไม่จบ เลเวล30แล้ว โอเค ได้เวลาไปอีกเกาะ โอ้ย ไหนๆก็ไหนๆเป็น เอ๊ะ ซื้อเรือดีกว่า เรือ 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 เอ๊ะ ไอคนขายเรือต่อเรือให้หน่อย ช็อปสาม สล็อป ซอป ซอป อะไรช่างมันเถอะ โอเค เรือลำแรกของกลุ่มโจรสลัด เบคอน โอเค ได้เวลาไป ฟูด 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 เป็นไร กลุ่มโจรสลัดเบคอนก็ต้องมีสัญลักษณ์สิ ซึ่งสัญลักษณ์นั้นไหนก็คือความเร่งความไวไง พวกเราชอบเร่งความไว แล้วคนภาคมันก็จะไม่รู้สึกว่า ต้อง ช่างมันเถอะโอ้ยกลุ่มโจรสลัดเบคอน โอเคได้เวลาฟาร์ม ต่อไปอีกแล้ว คนรู้จัก ASMR ป่ะ ต่อไปนี่คือการฟาร์มแบบ ASMR แบบโคตรๆ เอาเลยนะครับเรามาฟังกันแบบปกติกันดีกว่านะครับคนดูโอเคอ๋อ ตีมัน4ตัวตอนนี้ผมเวล35แล้วมันก็ตีผมไม่เข้าแล้ว skill ดาบของผมนะครับได้ skill ใหม่ก็คือมีชื่อว่า Air Slash สื่อมาไงวะโอเคเรามาฟันกันต่อเลยดีกว่านะครับผม เป็นไร โอเค Air Slash ไม่โดนอีกตัว ดื้อด้านฟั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 น เจ็บคอ อ้อฟันหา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 ฟันฟันฉลามไม่ใช่นะ น่าเบื่อ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเมล Air Slash โฮสลัส อะไรสักอย่างลัดลัดนี่แหละในดอไม่ใช่ละ ดาร์กล็อก พุ่งต่อย ใช้ค่าเรียกว่าไม่ Air Slash เท่จริงๆกสึกะเทนโช พุ่ง ไม่ตายวะ เป้าหมายของผมก็คือจะเป็นนักดาบอันดับศูนย์อันดับหนึ่งของโลกให้ได้เลย เพราะฉะนั้นเรา เจ็บคอโอเค เรามาฟาร์มกันต่อดีกว่า ฟาร์ม ฟันนะ ฟัน ฟัน และตามด้วยขวานแห่งเทพ ไม่ใช่แล้ว แอร์ฟาเลตตก ชืบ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  เมเทโอยับรู้จักเปล่าไม่ได้ใช้หมัดนี่หว่า แอร์ฟาเลต เอาล่ะฮ่าฮ่าเฮ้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 พุ่งฟัน ฮ่าฮ่าเวล40ไหม40ไหม40ไหมไอ อีกเวลเดียว40แล้วนะฮะคนดู โอเคช่างเถอะไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาจบคลิปแล้วสินะงานเฮ้ยเจอกล่องสมบัติว่าได้2,000เวล50มันสุ่มผลได้ใช่ไหมอัปเดตมาใหม่นะ น่าเบื่อโอเคเราไปพุ่งเก็บเมื่อกี้เห็นใครอะไรวะ น่าจะคิดไปเอ๊ะ มันกี่ดีรูดูฟรีอ่ะ ฉันขอเป็นลูกเรือหน่อยได้ไหมอ่ะลูฟี่ ได้สิ คิดไปเองอ่ะ เดี๋ยวมันตามมาเอามันจะฆ่าเรา มันจะฆ่าผม เฮ้ยมาดิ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  อ่ะช่างเลยได้เวลาปิดคลิป เฮ้ยหน้าตาหล่อเท่นี่นะขอเส้นจอหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่ ผมขอปิดคลิปก่อนแล้วกันปิดคลิปแล้วก็จบแค่นี้โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ภายภาคหน้า See you again on next time.